นี้ก็เลยไม่กินน้ำแข็ง แต่ก็ เริ่มจะทุเลาลงแล้วนะคะ เรื่องอาการไอ แต่ว่าการแสบคอนะคะ การแสบคอแล้วก็ เหมือนกับว่ามันระคายคอเหมือนกับมันจะไออยู่ตลอดเวลานะคะ ตอนนี้อาการก็ไม่ค่อยดีนะคะ ซึ่งเพราะว่าเราปกติเราก็ไม่ใช่สายที่ชอบกินน้ำแข็งเนาะแล้วอยู่ๆมากินน้ำแข็งเมื่อวานนะโหมีความรู้สึกว่า หยอดไปทีละก้อนทีละก้อนหยอดใส่ปากนะคะ ให้มันละลายไปเองนะคะ ไม่เคี้ยว เพราะว่ากลัวเคี้ยวแล้วเดี๋ยวเสียงดังนะคะ เดี๋ยวเพื่อนร่วมงานจะรำคาญนะคะ ก็ค่อยๆอมนะคะ แล้วก็ให้มันละลายไปเองนะคะ พอหมดปากปุ๊บก็ใส่หลอดใหม่เข้าไปนะคะ ใส่ก้อนใหม่เข้าไป กินทั้งวันเลยนะคะ กินตั้งแต่ช่วงบ่ายมาจนถึงเกือบเลิกงานนะ กินจนน้ำแข็งหมดแก้วอะคิดดูเอาคือเป็นคนที่เมื่อวานนี้เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตก็ไม่ทราบนะ กินน้ำแข็งทั้งวันนะคะ กินน้ำแข็งทั้งวัน ผลออกมาก็เลยเจ็บคอระคายคอนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ น้ำนะคะ น้ำเย็นนะคะ กินได้นะคะ แต่ว่าอย่าเย็นจัดนะคะ น้ำแข็งกินได้นะคะ แต่ว่าอย่ากินเยอะนะคะ ไม่งั้นมันจะระคายคอจะเจ็บคอเหมือนไม้นะคะ ก็บอกกันไว้นะคะ รักกันไว้เถิดนะคะ รักกันก็เตือนกันนะคะ เรารักกันเราก็ต้องเตือนกันนะคะ หวังดีต่อกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณกำลังใจทุกบ้านนะคะ เลิฟๆทุกคนนะคะ ดีใจนะคะ ดีใจที่พรุ่งนี้ก็จะหยุดงานแล้วเนาะ ก็จะได้มีเวลาเป็นของตัวเองสักทีหนึ่งนะคะ จะได้มีเวลาพักผ่อนด้วย มีเวลาตัดคลิปทำคลิปด้วยนะคะ เมื่อตอนสงกรานต์ก็ไปเที่ยวมานะคะ ไปเที่ยวบริเวณที่เป็นของคู่บ้านคู่เมืองของกรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะคะ แล้วก็วัดพระแก้วนะคะ แล้วก็เดินไปทางเสาชิงช้านะคะ ไปวัดสุทัศน์ด้วยนะคะ ก็ทำ ถ่ายคลิปออกมาเยอะนะคะ แต่ไม่มีเวลาตัดคลิปนะคะ ไม่มีเวลาตัดคลิปเลยนะคะ ก็ทยอยทยอยทำนะคะ ทำเสร็จปุ๊บก็จะปล่อยนะคะ จะปล่อยคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ส่วนการไปเที่ยวสวนนงนุชนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 EP นะคะ มีทั้งหมด 4 ตอนนะคะ ตอนนี้ก็ปล่อยไปแล้วตอนที่ 1 กับตอนที่ 2 นะคะ ยังเหลืออีก 2 ตอนนะคะ คลิปวัดพระแก้วก็ยังไม่ได้ลง คลิปศาลหลักเมืองก็ยังไม่ได้ลง ส่วนคลิปวัดสุทัศน์นี่ลงไปแล้ว 2 คลิปนะคะ ก็ให้เพื่อนๆช่วยไปดูให้ด้วยนะคะ ไปเป็นกำลังใจไปกดไลค์ให้ คลิปนะคะ ให้กับMy Story ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ คุณปริยานะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณปริยา ขอบคุณมากๆเลย love ๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกบ้านนะคะ ขอบคุณพลังบวก ขอบคุณดวงตาสวรรค์ทุกดวงนะคะ ที่แวะมาจอดๆมานะคะ มาซุ่มๆดูนะคะ ว่าบ้านนี้เขาคุยอะไรนะคะ บ้านนี้คุยอะไร บ้านนี้ก็คุยเรื่องสัพเพเหระทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้มีใจความ ไม่ได้มีเนื้อหาอะไร ไม่มีประเด็นอะไรที่สลักสำคัญนะคะ นานๆทีก็จะหยิบยกเรื่องนู้นเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังสักทีหนึ่งนะคะ แต่ตอนนี้นะคะหลังบ้านนะคะ หลังบ้านของมายเองเนี่ย รู้สึกว่าจะปกติแล้วนะคะ หลังบ้านปกติแล้ว ไม่มีอะไรต้องกังวลแล้ว ภาษีสิงคโปร์ก็จัดการไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เพลงหรือคลิปที่เอามาลงนะคะ ก็ไม่มีปัญหาแล้ว นับตั้งแต่ที่เราใช้แอปของ YouTube Creator เราก็จะไม่เคยประสบปัญหาเกี่ยวกับการเอาเพลงนะคะ มาประกอบคลิปอีกเลยนะคะ เป็นอะไรที่พอใจมากๆนะคะ พอใจมากๆสำหรับแอปของ YouTube Creator นะคะ ใครที่ยังไม่ได้ทดลองใช้นะคะ ก็เข้าไปโหลดใน Play Store นะคะ ไปพิมพ์คำว่า YouTube Creator นะคะ มันก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็ดาวน์โหลด แล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ ไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะว่าเราทำช่อง YouTube เราจะมีบัญชี Google อยู่แล้วนะคะ ทุกคนมีบัญชี Google นะคะ พอโหลดคลิปนี้ปุ๊บนะคะ มันจะเชื่อมต่ออัตโนมัติให้เรากับบัญชี Google ที่เรามีนะคะ เพราะว่าแอปตัวนี้เป็นของทาง Google นะคะทำออกมาให้กับ Creator ทุกคนได้ใช้งานนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆนะคะ ลองเข้าไปศึกษาลองใช้งานดูนะคะ จะรู้ว่ามันใช้งานได้ง่ายมากนะคะใช้งาน